สวัสดีจ้าทุกคน มาวันนี้จะมาเล่าถึงการปลูกสะระแหน่ ปลูกสะระแหน่ขายเนาะ ว่าเราต้องทำแบบไหนยังไง ขั้นตอนแรกๆ เริ่มต้นเลยจากการเตรียมดินนะเนาะ จากการเตรียมดินก็คือถ้าใครมีรถไถก็เอารถไถชักร่องเนาะ ถ้าใครไม่มีก็ให้ใช้จกขุดก็ได้เนาะ ให้มันเป็นร่องอะนะทุกคน ให้มันเป็นร่องเนาะ ปลูกขายนะ เดี๋ยวป้ายาหาทางเข้าก่อนเด้อ พอเราเตรียมดิน เราขุดร่องแล้วใช่ไหม เราก็เตรียมดิน ทำดินให้แบบละเอียด แต่ก็ไม่ต้องละเอียดมากเนาะ ถ้าละเอียดมากมันจะแน่นเร็ว เราก็ทำแบบว่า เตรียมดินคือใส่รองพื้น โดยเฉพาะปุ๋ยเนาะ สูตรเสมอก็ได้เด้อทุกคน เราทำขายน่ะ เราต้องเน้นเนาะ เน้นใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยคอกก็ได้ ใส่ปุ๋ยเร่งก็ได้เนาะ เวลาเตรียมดินเสร็จแล้ว เวลาเราปลูก เราอย่าปลูกถี่เกินไปเนาะ ถ้าปลูกถี่เกินไปแล้วมันจะขึ้นโคนเร็ว ไม่แตกกอ ถ้าเราปลูกเป็นกอใครกอมันน่ะ มันจะตัดได้ยาวนานกว่าเขาจะแบบมาชนกันนะเนาะ สะระแหน่จะเดินด้วยไหลเด้อทุกคน พอเราเตรียมแปลงเตรียมดินเสร็จแล้ว การปลูกเราต้องเว้นระยะห่างเนาะ อย่าปลูกถี่เกินไป ถ้าปลูกถี่เกินไปน่ะ มันเบียดกันแล้วมันจะทำให้ใบน้อย แล้วก็เปื่อยง่ายเนาะ ของถ้าเราทำขายนะ เราต้องเน้นการใส่ปุ๋ยนะทุกคน โดยเฉพาะปุ๋ยเคมี ปุ๋ยคอกใส่แค่ตอนที่เราผสมดินแรกๆ เนาะ แล้วพอเวลาเราปลูกเราก็มาเว้นระยะห่างเอาเป็นกอๆ อย่าปลูกถี่นะทุกคน เพราะว่าสะระแหน่เขาค่อนข้างเดินเร็วเนาะ ถ้าเขางามแล้วเขาค่อนข้างจะเดินเร็ว เพราะฉะนั้นเว้นระยะห่างเป็นกอๆ ก็ประมาณสัก เดี๋ยวป้ายาพาไปดูตรงบ่อนที่ปลูกแรกๆ เนาะ มา เดี๋ยวป้ายาจะพามาดู อันที่เราปลูกแรกๆ เนาะ มันจะเป็นกอแบบนี้ อันนี้คือกอหนึ่งของเขานะ ไม่นับก็อันนี้นะ อันนี้คือเขาแตกไหลออกไปชนกันแล้วเนาะ กอหนึ่งจะเว้นระยะห่างนี่กอหนึ่ง แล้วก็จะมาตรงนี้อีก กอหนึ่งก็สิประมาณสัก ป้ายาปลูกอะ จะใช้ความห่างประมาณศอกหนึ่งเนาะ ศอกหนึ่ง ถ้าใครจะเอาถี่ก็คืบหนึ่ง คืบหนึ่งจะถี่เกินนะทุกคน เพราะว่าเนี่ยเห็นไหม พอเราตัดออกไปแล้วไหลเขาจะเริ่มออกอย่างนี้เลย อันนี้แค่ไม่เท่าไร เดี๋ยวตรงไหลที่ออกเนี่ยก็จะเริ่มยาวขึ้น เป็นแหนง แล้วก็พอเขาเบียดกันปุ๊บมันก็จะตั้งขึ้น ตั้งเหมือนอย่างนี้ เพื่อที่ให้เราตัดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นกอใครกอมัน เห็นไหม เดี๋ยวมาดูไหล นี่คือไหลของสะระแหน่ เขาเริ่มแทงลงดินเห็นไหมนี่ อันนี้ถ้าแทงแบบนี้แล้วเดี๋ยวตรงนี้น่ะ ก็จะเป็นช่อให้เราตัด เขาก็จะเบียดกันแบบนี้ขึ้นไป อันนี้ป้ายาตัดแล้วก็รอแค่ใส่ปุ๋ยเนาะ บริเวณเราจะตัดย่อนๆออก เพราะว่าถ้าถี่เกินเขาก็จะเปื่อย ปล่อยให้แน่นกันโพดก็ไม่ได้ ต้องตัดออกก่อน เดี๋ยวเราเอาปุ๋ยมาใส่ เราปลูกขายเราต้องเน้นปุ๋ยเด้อทุกคน สะระแหน่ตัดทีใส่ปุ๋ยทีเด้อ
รดน้ำไปชุ่ม
รดน้ำชุ่มเท่าไหร่ยิ่งดีเนาะ ตอนนี้เริ่มจะมี อันนี้มารบกวน ต้องดูแลอยู่เรื่อยๆเนาะ ถามว่าต้องฉีดยาไหม มันก็ต้องฉีด เพราะว่าพอเราตัดออกเสร็จแล้วนะ เราค่อยฉีดยาเนาะ เรากลัวเราจะได้เก็บอีกทีหนึ่ง ยาก็หมดฤทธิ์แล้ว เพราะถ้าไม่ฉีดไม่ได้ขายแน่นอน เพราะว่าหนอนเยอะ หนอนเล่นเยอะ หนอนลงเยอะด้วย เพราะแถวนี้เขาไม่ค่อยมีใครปลูก พอเราเป็นคนที่ปลูกเจ้าเดียวเขาก็จะมาเยอะเลยหนอน เนี่ย จะเป็นประมาณนี้ เขาเริ่มจะมวนแล้วเด้นี่ นี่ก็จะมีกะพงกะเพราปนมาในแปลงก็ปล่อยไปเนาะ อันนั้นมันเป็นผลพลอยได้ของเราเนาะ ถ้ามีผักอะไรปนก็ปล่อยเลยเด้อทุกคน อย่างเป็นพวกหัวละพงหัวละพากะพงกะเพราเนี่ย ปล่อยเอาไว้เลย เพราะว่ามันเป็นผลพลอยได้ของเรา ขายได้ทั้งนั้นเนาะ ตัดไปรวมกันไปเลยเนาะ แล้วเวลาไปกำเราก็แยกออกเนาะ นี่ อันนี้ก็เริ่มตัดไปเวิงหนึ่ง โอ้ย เดินดีมากเลยทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูไหล ไหลเข้าออกดีมากเลย นี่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  พวกนี้ อันนี้ไหลอวบมาก เห็ดปานไหลบัวเลย อันนี้เห็นรอยที่เราตัดไปแล้วเนาะ นี่ก็จะเป็นเวิง เพราะว่าถ้าเขาถี่ขนาดนี้เราตัดเยอะไม่ได้หรอก แค่ตัดแค่เวิงนี่ก็เยอะแล้วนะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูเด้อ นี่ จากตรงนี้ อันนี้ก็เดี๋ยวตัดอีกล็อกหนึ่งไปนี่ไปนู่น
เนี่ยจากตรงเนี้ยไป 200 กว่ากำ
เนี่ย จากตรงนี้นะ เดี๋ยวจะให้ดู เพราะว่าเขาถี่เนาะ รอบนี้เขาถี่มาก ถี่เบียดกันขึ้นสวยงามเลยแหละ นี่ บริเวณนี้ไปถึงนู่น ได้หลายอยู่ ได้เป็น 200 กำพู้นแล้ว เออ
200 กว่ากำ กำ 8 บาท
เยอะเยอะเยอะทุกคน เพราะว่าตอนนี้เขาออกเยอะมาก เดี๋ยวจะให้ดูนี่นี่นี่ ตอนที่เราตัดแล้ว นี่เขาจะเป็นแบบนี้ เราก็รวบเลยนะจ๊ะ นี่ นี่
กำปุ๊บ
แล้วก็
ปั๊บ
กรรไกรตัดเลยนี่ กำได้เท่าไหร่ยิ่งดีเนาะ นี่ นี่ ห้าวเลยจ้ะ เพราะว่าเขายาว เขายาวเสมอเนาะ พี่ โอ้ย ตัดหมดนี่อีก ยังไม่หมดหรอก <laughs> รอ ตัดทีละล็อกเนาะ ตัดไปเยอะไม่ไหว กำไม่ทัน พี่ ทางนี้ยังเหลืออีกเยอะ เพราะว่าเราตัดได้ทีละหน่อยเอง พี่นะ โหระพาทุกคนเนี่ยนะ เวลาเขามีอะไรนะ มันขึ้นแซมอย่างนี้นะ ปล่อยเอาไว้เลย เวลาเราใส่ปุ๋ยอ่ะ เขาก็จะงามด้วยเนาะ ไม่ว่าจะใส่ปุ๋ย ฉีดฮอร์โมน เขาก็จะงามไปด้วย เพราะว่าของเขาเป็นของแถม แล้วเนี่ย กอหนึ่งนะ เวลาเราตัดเนี่ย ได้เป็นกำเลยนะทุกคน โหระพานะ โหระพาก็ขายดีช่วงนี้เนาะ ผักช่วงนี้จะขายดีมาก เพราะว่าไม่ค่อยมีคนปลูกได้เนาะมันอยู่ที่คนด้วยนะทุกคนมือร้อนมือเย็นเนาะ แต่มันอยู่กับหลักๆคือเป็นการดูแลด้วยเนาะเห็นไหม สวยๆตรงนี้เริ่มหนาแล้ว ต้องตัดให้ทันนะทุกคนไม่งั้นมันจะเลียวเลียวแล้วเขาจะเปื่อยเนาะ เดี๋ยวรอบไหนที่แบบมีแบบว่าเขามุงกันหลายๆแล้วเขาเปื่อยเดี๋ยวจะพามาดูอีกทีหนึ่งคือสะระแหน่มันจะไวแบบนี้ไม่ได้เนาะตอนนี้ยังไม่มีให้เห็นเนาะตอนนี้เขากำลังงามอยู่ อุ้ยสุดยอดเลยงามมากเดี๋ยวเราจะตัดออกวันนี้จะได้ตัดแค่ล็อกนี่แหละมาทางนี้มาหาทางนี้ แค่นี้แหละทุกคนตัดเยอะไม่ได้เนาะ ตัดไม่ทันไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่ามันไม่ได้แบบว่าตัดแล้วยัดใส่ถุงช่างเป็นกิโลแถวนี้เขากำ เสียเวลาตรงกำนี่แหละกำขายเนาะเพราะว่าเห็น จากที่เราไปดูทางอื่นเขา ยัดใส่ถุงเป็นกิโลช่างเป็นกิโลเลย แต่ของเราต้องเน้นเป็นกำเราก็ต้องเลาะใบล่างออกทำให้ดีคือ ขายได้นานอะขายได้หลายวันอะ รูดใบล่างออกดีๆเนาะถ้าเอาใบล่างไว้ด้วยมันก็เน่าง่ายเปื่อยเร็วเนาะ สะระแหน่เราจะไม่ตัด แต่เช้าเด้อทุกคนเพราะว่าน้ำค้างไม่แห้งจะทำให้เปื่อยผักเปื่อยง่ายเนาะสะระแหน่น้ำค้างไม่แห้งตัดไม่ได้นะจ๊ะทุกคน ต้องรอสายๆจังหน่อยรอให้น้ำค้างเขาหมดก่อนเนาะเพราะน้ำค้างก็ มีฤทธิ์มีกรดคือกันเนาะ ถามว่าใครก็ไม่อยากตัดผักสายหรอกเพราะมันร้อน แต่ว่าผักบางอย่างตัดเช้าไม่ได้เด้อ น้ำหมอกน้ำค้างไม่แห้งก็ ดำปื้อเลยแหละ ไม่ทันได้ออกขายหรอกทุกคนจากถ้าเราสมมติเรามาตัดตอนนี้ใช่ไหม มันยังไม่แห้งใช่ไหม แล้วเราไปขายตอนค่ำน่ะจะออกสู่ตลาดตอนเช้าของวันใหม่น่ะโอ้โหตีหนึ่งเนี่ยเอาเหอะมาดูเหอะดำเลยแหละ ถ้าตัดแบบชุ่มๆแบบน้ำค้างไม่แห้งนะ ลองดูเด้อถ้าใครอยากลองน้ำค้างไม่แห้งถ้าจะตัดนะ ตัดได้เลย ถ้าอยากลองดูนะลองดู สะออนหัวละพากับปานั่นเนาะโอเคจ้าสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วแค่นี้แหละจ้าขอบคุณนะคะสวัสดีจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบายเดี๋ยวรอบหน้ามาดูตอนช่วงที่เขาเป็นแบบเปื่อยๆเนาะ